หอยเชอรี่ จากศัตรูสู่ฟาร์มเลี้ยงของชุมชนคนทาม ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมหมายถึงหอยเชอรี่ที่เมื่อครั้งอดีตเป็นศัตรูตัวร้ายของชาวนา เรียกได้ว่าเห็นที่ไหนเป็นไม่ได้ฆ่าให้ตายสถานเดียว ผู้ที่เห็นคุณค่าของหอยเชอรี่ก็มีแต่แม่ค้าส้มตำเท่านั้นล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับ ในขณะที่ผู้บริโภคพบว่าเนื้อของเจ้าหอยเชอรี่นี้แสนจะหวานอร่อย ใส่ส้มตำก็ได้ เอาไปยำก็ดี จะลวกจิ้มหรือก็แซ่บ ทำให้ความต้องการในตลาดมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่หอยเชอรี่กลับเริ่มหายากได้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสภาพดินฟ้าอากาศประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในช่วงต้นฤดูฝนเคยมีน้ำท่วมทุ่ง เดี๋ยวนี้ก็แล้งจัดติดต่อกันมาหลายปี ทำให้การขยายพันธุ์ของหอยเชอรี่ในธรรมชาติ ไม่เพียงพอป้อนตลาดครกส้มตำหลายแสนครก มีแนวโน้มที่จะขาดแคลนเป็นอย่างมาก จนบางพื้นที่ไม่มีให้จับอีกต่อไป วันนี้ผมจะพาไปที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ คิดแปลกแหวกแนวชวนกันมาเลี้ยงหอยไม่ปล่อยให้สูญพันธุ์ สร้างความตกใจชวนให้สงสัยของหลายๆชุมชน ว่าเลี้ยงทำไมมันคือศัตรูพืช เลี้ยงแล้วจะขายให้ใคร คำตอบนี้มีแต่พ่อวิทย์ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านเหล่าโดนเท่านั้นที่จะตอบได้
หมู่บ้านแห่งนี้นะครับบ้านเหล่าโดนหมู่สิบตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับอาชีพหลักในหมู่บ้านชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับเฮ็ดนานะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ประมงนะครับ ปลูกผักสวนครัวนะครับซึ่ง การประมงนะครับในส่วน ที่ผ่านมานะครับเขามีการหาปลาหาหอยซึ่งเป็นสินค้าหนึ่งเป็นอาหารและเป็นสินค้าของชุมชนนะครับที่ผ่านมานะครับหอยเชอรี่นะครับมาทำลายเขาในแปลงนาของชาวบ้านอยู่ส่วนหนึ่งก็ได้ ทำการกำจัดนะครับบ่สิเป็นการ ใส่ยาฆ่าก็มีบางส่วนนะครับหรือว่า เก็บมา ทำลายโดยการเผา หลังจากเข้าได้การสนับสนุนนะครับจากมอราชภัฏนะครับมาส่งเสริม เรื่อง การ เพาะเลี้ยงแล้วก็นำไปขายนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านได้ตั้งกลุ่มกันขึ้นมากลุ่มน้อยๆนะครับชื่อว่ากลุ่มยังท่ามเก็บหอยธรรมชาติมาเพาะเลี้ยงแล้วก็นำไปแปรรูปเป็นอาหารแล้วก็นำไปขายได้ นะครับป้อนกับตลาดในเมืองนะครับ
เวลาขายนี่ก็ ขายเป็นโตก็มีค่ะ ขายเป็นหน่วยน่ะเนาะ แล้วก็พวกจิ้มหัวออกมาจั่งซี้ จิ้มหัวขายนี่ประมาณโลละร้อยถึงร้อยห้าสิบค่ะ แต่พวกเป็นหน่วยนี่ประมาณห้าสิบขึ้นค่ะ อยากให้ชาวบ้านชุมชนมาเลี้ยงกันหลายๆอยู่ค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่ได้ยุ่งยากอิหยัง เราบ่ได้ลงทุนอิหยัง มีแต่ได้กับได้อีหลีบ่ได้ลงทุนอีหลี
หอยเชอรี่เป็นอาชีพเสริมที่ชุมชนได้ช่วยกันคิด ช่วยกันออกแบบอาชีพใหม่ๆ ให้กับชุมชน โดยเล็งเห็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีในชุมชน จัดการให้เกิดประโยชน์ โดยชุมชนมีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าหลายแห่ง ไว้รองรับผลผลิตจากฟาร์มเลี้ยงหอยในหมู่บ้าน นอกจากผู้ใหญ่ในชุมชนแล้ว ที่ชุมชนแห่งนี้ยังมีเด็กรุ่นใหม่ที่มีพลังสร้างสรรค์ รวมตัวกันในชื่อกลุ่มยังทามเพื่อช่วยคิดช่วยทำสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชน โดยเริ่มที่การช่วยกันปลูกปั้นดูแลฟาร์มหอยเชอรี่ และสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับชุมชน เพื่อสร้างแบรนด์ยังทามให้เป็นที่รู้จัก
มันเลี้ยงง่ายครับ มันสามารถหารายได้เสริมให้ครอบครัวได้ครับเลี้ยงแล้วมีความสุขครับ ในอนาคตผมก็สิพัฒนาเป็นฟาร์มครับ ฟาร์มบักหอยครับ ส่งแบบออนไลน์ครับ ติดสามารถติดต่อได้ในเพจยังทามครับ
นับเป็นอนาคตที่ดีของชุมชน และเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดเรื่องความยั่งยืนของโครงการเลี้ยงหอยเชอรี่ ที่หน่วยงานบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้นำองค์ความรู้ นวัตกรรม ขับเคลื่อน หนุนเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชน และเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้กับชุมชน รวมถึงคนรุ่นใหม่ ให้ความสนใจพัฒนาอาชีพในชุมชน จะสามารถช่วยเลี้ยง ช่วยสร้างแบรนด์ สร้างคอนเทนต์ และขายของออนไลน์ช่วยชุมชนได้เป็นอย่างดี ความมั่นคงและมั่งคั่งก็จะตามมา การถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ก็เหมือนกับหอยเชอรี่ที่ออกไข่แพร่พันธุ์ แล้วชุมชนก็จะมีผู้สืบสานความรู้ต่อเนื่อง มีรายได้จากการเลี้ยงหอยเชอรี่ไปเรื่อยๆ เปรียบเหมือนการที่คนเลี้ยงหอย แล้วหอยก็มาหล่อเลี้ยงคนในชุมชนนั่นเองครับ
ขอขอบคุณมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษที่สนับสนุนโครงการดีๆ ให้ชาวบ้านมีรายได้ ขอบคุณค่ะ เยี่ยม <laughs>